ที่นี่คือสวนป๋าณรงค์อินทผลัมนครชัยศรีนึกยังไงคะถึงปลูกต้นใหญ่เลยนะคะ
ใจร้อน <laughs> ใจร้อน
ใจร้อน
<laughs> ก็คิดว่าไม่รู้จะปลูกอะไรปลูกมะพร้าวล้มหมดเลยขาดทุนตลอดเลยมาปลูกอินทผลัมคิดว่าน่าจะดีขึ้นเลยก็ปลูกเพลินๆไปก็ประมาณสองร้อย
ค่ะ สองร้อยนะเพลินๆนะคะ
<laughs>
สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะวันนี้วันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะณวันนี้นะคะจุดนี้ยืนอยู่ที่อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะคะอีทอยู่กับป๋าณรงค์นะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะที่นี่คือสวนป๋าณรงค์อินทผลัมนครชัยศรีนะคะอยากให้ป๋าณรงค์แนะนำนิดนึงค่ะอยู่ตรงไหนจุดไหนคะ
หมู่สอง หลังอบต.ดอนแฝก อำเภอนครชัยศรี
อำเภอนครชัย
จังหวัดนครปฐมครับ
จังหวัดนครปฐมนะคะ
ครับครับ
ป๋านึกยังไงคะถึงปลูกต้นใหญ่เลยนะคะป๋าปลูกต้นใหญ่ทั้งหมดนะคะที่ที่เอามาจากเอ็ดวูดนะคะทั้งหมดเลยทำไมถึงอยากปลูกต้นใหญ่
ใจร้อน <laughs> ใจร้อน
ใจร้อน
<laughs>
ใจร้อน
เห็นเขาปลูกกันก็คิดว่าไม่รู้จะปลูกอะไรปลูกมะพร้าวล้มหมดเลย
ค่ะ
ขาดทุนตลอด
ค่ะ
เลยมาปลูก อินทผลัม คิดว่าน่าจะดีขึ้น
ค่ะ
เลยก็ปลูกเพลินๆไปก็ประมาณสองร้อย
สองร้อยนะเพลินๆนะคะนี่ปลูกเพลินๆนะคะสองร้อยกว่าต้นนะคะ
<laughs> ครับครับ
ค่ะยังมีฝากเลี้ยงไว้ที่อีทด้วยนะคะตอนนี้ก็กำลังเตรียมหลุมอยู่ใช่ไหมคะคุณป๋ากำลังเตรียมหลุมอยู่
ครับ ครับครับครับ ครับ
ปกติคุณป๋าไม่ได้ไม่ได้ทำเกษตรถูกไหมคะ
ไม่ได้ทำ
คุณป๋าทำอะไรอยู่คะ
ทำไม้
ทำไม้นะคะ
ทำไม้ ครับ
ทำไม้เกี่ยวกับอะไรบ้างคะ
ก็มันเป็นโรงไม้โรงประตูหน้าต่าง
อ่าลงไม้ลงประตูหน้าต่างสั่งได้ไหมคะหรือว่ามีคนเหมา
ครับ สั่ง
ออเดอร์หมดแล้ว
ครับ
สั่งได้ใช่ไหมคะ
ครับครับสั่ง
ค่ะ
รับงานทุกวัน
รับงานทุกวันนะคะเกี่ยวกับประตูหน้าต่าง
ครับ ครับ
บ้านไม้
ครับ
บ้านไม้อย่างเดียวไหมคะหรือว่า
ไม้ไม้ไม้ด้วย
ค่ะ
เป็นไม้ประเภทไม้สัก
อ่าเกี่ยวกับไม้สักนะคะ
ครับแผ่นใหญ่ๆอ่ะ
คือ เท่ากับป๋าไม่เป็นช่างไม้เลย
ครับ
อ่าป๋าเป็นช่างไม้นะคะเป็นไม้สักไม้แผ่นใหญ่ๆ ประตูหน้าต่างนะคะเฟอร์นิเจอร์ทำด้วยไหมคะ
อืมครับ ทำ
ทำเฟอร์นิเจอร์ด้วย
ประตูหน้าต่าง
นะคะก็เดี๋ยวขอแคตตาล็อก
ประตูโบสถ์
เออขอแคตตาล็อก
ประตูโบสถ์ก็มี
ประตูโบสถ์อะไรพวกนี้ใช่ไหมคะไม้สวยๆแกะสลักอะไรประมาณนั้นไหมคะ
อาครับครับ ครับ แกะครับ ครับ
นะคะนี่คืออาชีพเดิมของคุณป่านะคะแล้วเป็นยังไงบ้างคะอยู่กับอินทผลัมรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
โอ้ มาอยู่นี่มืดทุกวัน
ถึงมือทุกวัน อากาศดีนะคะอากาศดี
<chuckles> ชอบอากาศดี แล้วก็ชอบดูมันเจริญเติบโต
ค่ะ ค่ะ นะคะโตมันโตเร็วนะคะโตเร็วอินทผลัมโตเร็วมากนะคะ
ครับ ครับ
ก็คิดว่ารุ่นนี้นะคะของป่าเนี่ยปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ครับ
นะคะต้องได้ผลผลิตนะคะ
ครับ
ความแตกต่างที่จะ ไม่ได้ผลผลิตก็คือเรื่องอากาศเป็นหลักนะคะถ้าความเย็นไม่พอแต่ความเย็นตรงนี้ปีนี้โอเคเนาะ
ครับ ครับ
ค่ะปีนี้โอเค
ปีนี้เย็นกว่าปีกาย
เย็นเย็นกว่าปีกายปีหน้านะคะปีหน้า ขอให้เย็นแบบนี้
ครับ <chuckles>
<laughs> ขอให้เย็นแบบนี้แล้วตรงจุดนี้นะคะ
ครับ
เนื้อเยื่อทั้งหมดใช่ไหมคะคุณป๋าเนื้อเยื่อทั้งหมด
ครับครับ
แล้วก็ เข้ามายากไหมคะ
มาง่าย ๆ ติดถนนดำเลย
นะคะ
แล้วก็แยกลูกรังนิดเดียว
แยกลูกรังนิดเดียว นะคะ
กิโล ประมาณกิโล แยกลูกรังเข้ามา
ค่ะ ค่ะนะคะในเรื่องของการตลาดนะคะในกลุ่มของภาคกลางนะคะก็จะมีคุณป๋าณรงค์อยู่ตรงจุดนี้ด้วยนะคะอำเภอนครชัยศรีเดี๋ยวเราจะปักหมุดเนาะ เราจะปักหมุดเข้าไปใน Google แล้วก็ใน YouTube ด้วยนะคะที่ติดตามมาเพราะว่าตรงจุดนี้นะคะจะเป็นจุดจำหน่ายสินค้าคุณภาพนะคะเป็น อินทผลัมนะคะ ของกลุ่มเรานะคะหวานจนฝันถึง
ครับ
คิดว่าป๋าเต็มที่นะคะป๋าสู้เต็มที่เลยนะคะ
<chuckles> ครับ ครับ
ต้นใหญ่ทั้งนั้นนะคะที่ป๋ามาปลูกแล้วก็เรามาดูแลส่วนวันปลูกอิทไม่ได้ตามมาเพราะว่าชนกันหลายเจ้า
ครับ
นะคะก็ให้ลูกน้องมาแต่ลูกน้องฝีมือดีทั้งนั้นนะคะส่งมา
ครับ ๆ
เลยตามมาดูผลงานว่าเป็นยังไงบ้างคุณป๋ามีอะไรจะฝากถึงแฟนคลับหน่อยไหมคะคนติดตาม
ไม่รู้จะพูดยังไง ก ไม่รู้มันดีหรือไม่ ดี
<laughs> ยังไม่รู้ว่ามันดีหรือไม่ดีนะคะแต่ว่าวันนี้เราแนะนำตัวให้ได้รู้จักสวนของป๋าณรงค์อินทผลัมนครชัยศรีก่อน
<chuckles> <chuckles> ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นเทปนี้นะคะถ้าอยากทราบว่าพิกัดอยู่ตรงไหนลองติดตามนะคะ ออยู่ตรงนี้หมู่อะไรนะคะ
หมู่ สอง
หมู่สอง
อืมห้วยพลู
ค่ะ
นครชัยศรี
ห้วยพลูนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม
ครับ
นะคะใครที่สนใจนะคะแวะมาหาได้ไหมคะ
ได้ครับยินดีครับ
นะคะ ยินดีนะคะแล้วขอเบอร์โทร
ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หก สาม หก หนึ่ง สี่ สอง
ค่ะอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หก สาม หก หนึ่ง สี่ สอง
ค่ะให้ติดตามด้วยนะคะถ้าสนใจนะคะป๋ายินดีรับโทรศัพท์แล้วก็ให้คำแนะนำมาเที่ยวกัน
คครับ ครับ ครับ <chuckles> ครับ
นะคะปีหน้านะคะ สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบห้า นะคะ มาลุ้นกันแต่คิดว่าแทงจันแน่นอน เพราะว่าน้ำพร้อมนะคะ น้ำพร้อม แต่ลักษณะดินของป๋าเป็นดินเหนียว เราจึงจำเป็นต้องแนะนำให้ใช้ยิปซัมนะคะ ช่วยเพื่อให้น้ำระบายดีนะคะ ส่วนเพอร์ไลท์ก็ช่วยปรับปรุงดินนะคะ ส่วนปุ๋ยเนี่ยเราใส่เต็มพิกัดแล้ว และอีกอย่างหนึ่งเราจะมีการแนะนำอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆนะคะ ติดต่อทางเอ็ดวูดอยู่ตลอดนะคะใช่ค่ะ
ครับครับ
ทุกคนที่สนใจนะคะ แล้วก็เทปนี้ถ้ามีความรู้นะคะ แล้วเป็นประโยชน์ต่อ บุคคลอื่นๆ ซึ่งเป็นเกษตรกรนะคะ ช่วยกด Subscribe กดกระดิ่งนะคะ กดไลค์และกดแชร์ให้ด้วยนะคะ ถ้าสนใจต้นกล้าก็ติดต่อมาทางช่อง YouTube นี้ได้เลย หรือโทรไปที่ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า สี่ ห้า สี่ ศูนย์ สอง แปด นะคะ ฝาก voice message หรือฝาก message ไว้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวอีจะมีพนักงานติดต่อกลับ หรือถ้าอีสะดวกอีก็จะติดต่อกลับด้วยตัวเองนะคะกราบขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณป๋าสวัสดีค่ะ
สวัสดี